เป็นซอยเล็กๆครับผม ที่เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ นะครับ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันยกใหญ่ครับผม ศูนย์บอกเลยว่าถ้ามามาซอยนี้นะ มาก่อนหกโมงครึ่งครับผมนะช่วงนี้ มันจะสวยมากๆนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมร้านนี้คือร้านส้มตำครับขายส้มตำก็จะมีการแบบโชว์วัตถุดิบต่างๆนะครับผม สบายดีสวัสดีครับผมตอนนี้ศูนย์อยู่ที่ ซอยท่าสุพรรณนะครับผมก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับ วัดอดุลนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ผู้คนนะ ถ้าเดินผ่านก็ต้องหยุดถ่ายรูปกันนะครับผมอย่างนี้อ่ะทุกคน นี่ครับ เห็น วิวของพระปรางวัดอดุลได้อย่างสวยงามครับผมเป็นมุมตึกนะครับผม เป็นซอยเล็กๆครับผม ที่เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ นะครับ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันยกใหญ่ครับผม ศูนย์บอกเลยว่าถ้ามามาซอยนี้นะ มาก่อนหกโมงครึ่งครับผมนะช่วงนี้ มันจะสวยมากๆนะครับผม นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปชมข้างในกันครับผม นะเรามาดูมุมกัน เป็นมุมตึกนะครับผม ข้างในซอยก็จะมี ร้านอาหารร้านค้าต่างๆนะครับผม ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ มาก็ไม่ต้องกลัวที่จะหิวนะครับผม นี่ครับร้านนี้ส้มตำ เป็นร้านส้มตำครับผม จัดหน้าร้านได้อย่างสวยมากๆ ครับก็จะมีร้านอาหารครับผมอย่างนี้ครับผม แล้วก็ขายอะไร อ๋อขายพวก อ่าก๋วยเตี๋ยวครับเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเนื้อตุ๋นลูกชิ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเมนูนี้คือ ยำยอดมะพร้าวอ่อนไก่ ย่าง กินกับไก่ย่าง ส่วนว่าน่าวิวน่าจะดีมากๆเลยทุกคนนะช่วงตอนเย็นๆนี่เพราะว่าเป็น วิวที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นี่ครับผม พระปรางวัดอรุณก็เปิดไฟแล้วนะครับผม นี่ครับ ข้างในก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ สวยมาก ต้องให้ต้องให้มันมืดกว่านี้ทุกคนนะแต่ว่า ตอนนี้ก็สวยแล้วนะ สวยจริงๆ
Ayan.
มาดูกันแบบ ชัดๆกันทุกคนนี่ครับ ดูสถานที่ไปเลยทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้าทำเป็นร้านค้าหรือว่าไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่าเขาทำกันได้หรือเปล่า แต่ก่อนจุดนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะส่วนก็มาไม่ทันจุด อ่าก่อนที่เขาจะทุบทิ้งอะ แต่เป็นจุดที่ยอดนิยมมากๆนะครับผม ปังทุกที่จริงๆมา ขอโทษครับขอโทษครับ จุดที่เป็นเครือไม้ทุกคนนี่เครือ เป็นต้นไม้ดอกไม้ครับผมข้างบน ตอนนี้ แสงน้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผู้คนก็เดินทางมายังซอยนี้เยอะครับผมนะชื่อชื่อซอยนี้คือ ซอยท่าสุพรรณนะครับผมไม่ใช่ซอยประตูนกยูงนะครับไม่ใช่นะครับผมคนละซอยกันครับ นะเดี๋ยว เราเดินดูร้านค้ากันครับผม นี่ครับ นี่ครับ ร้านรุ่งอดุล ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ สวยนะร้านเขาเป็นแบบ แบบปิดครับผม ข้างในก็จะเป็นห้องห้องแอร์ครับ นี่ครับร้านนี้ข้างบนก็จะเป็นห้องห้องพักครับผม นี่ห้องพักติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นร้านดื่มครับผม เป็นร้านเบียร์ร้านเหล้าร้านเบียร์ครับ ดูครับผมก็ทำอาหารนะครับผมก็ทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นเลยนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมว่าสะอาดขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ดีมากๆครับผม เห็นห้องครัว เห็นห้องครัวด้านในเลยนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นห้องพักด้วยทุกคนนี่จุดเช็คอินแน่นอนน่าจะใช่ ข้างบนวิวน่าจะดีมากๆเลยนะเนี่ย นี่ครับผม ร้านอร่อย ใช่ไหมจุนอ่านถูกหรือเปล่าเออใช่ใช่ อร่อยท่าเตียนครับผม มองไม่เห็นเมื่อกี้นี้เห็นแต่ตัวภาษาภาษาอังกฤษครับผมภาษาไทยตัวเล็กมาก จุดนี้ก็เป็นคลินิก การแพทย์แผนไทย เชตุพล นะครับเดี๋ยววันนี้พาดูวิวหน้าร้านนะครับผม เผื่อพี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนมาก็ สามารถมาทานอาหารได้ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ น้ำปั่นผลไม้ปั่นนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เป็นพวกมะม่วงปั่นนะครับข้าวเหนียวมะม่วงน่าจะมีหรือเปล่าดูก่อน น่าจะมีครับผมเกี่ยวกับมะม่วงแล้วก็นู่น ครับผม มีหลากหลายเมนูเลยครับผมนะสามารถมาเลือกชิมกันได้ ครับข้างหน้าก็จะเป็นร้านส้มตำ จุดนี้เป็นร้าน น่าจะเป็นร้านญี่ปุ่นไม่ได้ญี่ปุ่นก็เกาหลีทุกคนนะ นี่ครับ ร้านนี้ปิดแล้วน่าจะเกี่ยวกับ ชา ครับผมก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเดินเดินเข้ามาซอยนี้ ตลอดเวลาเลยครับผม นี่ครับผมร้านนี้คือร้านส้มตำครับขายส้มตำก็จะมีการแบบโชว์วัตถุดิบต่างๆนะครับผม ก็คือตำให้แบบลูกค้าได้เห็นเลยนะครับผม ส่วนจุดนี้ไม่แน่ใจ ครับ ร้านขายน้ำ ร้านเค้ก นี่ก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ต่างชาติ ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวดูวิวจุดนี้จุดที่แบบ เห็นพระปรางบ้านอดุลแบบเปิดไฟอย่างสวยงาม ว้าวสวยมากๆครับผม ตอนเราเดินเข้าไปยังไม่สวยขนาดนี้เลย เพราะว่ามันมืดแล้วนะครับผมมันก็เริ่มมืดเข้าแล้ว โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้สินก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ